แก่นสยามมานั่งรอครับ แล้วก็จะเป็นคู่เหนือศิลาใจถึง ดูโอ ทรงธรรมเล็ก เพชรทองพูนเจ้าเสือน้อย มังกรเสือ แล้วก็ จะพักกินข้าวหรือเก็บตัวรอบใหม่ <laughs> เนี่ยล็อตแรกของเสือพันดักนะล็อตแรก ดูแล
ใจถึงครับรับรวมด้วยใจถึง รับรวมด้วยครับใจถึงกอสันติ
สัน
เนี่ย3 ยกนะครับ แดงนี่วายโยเล็กเกียรติทัพไทยครับน้ำเงินนี่เพชรภูเงิน นี่มวยเวทใหญ่ครับ โอ้โหโดนหมัดครับ รับนวมไปพี่สันติแจ้งยอดด้วย
เริ่มแล้วเอาอัดเลยอัดเลยอัดเลยเต็งเต็ง
เอา อยู่ไม่อยู่
เต็งเต็ง เอวังก็มีด้วยปากกา ละจะเน โอ้ยเป็นยังไงหามันจึ้งจึ้งไป
ไปฟ้องเพชรวิมลว่าเขาแทงหัก
ไปจับหาไปเจพิษแล้วมันก็สู้นะเจ๊ล่ะ ไปจับหาไปเจพิษมันก็อยู่แล้วเจ็บ
สู่เขา
โอ้ย
มาสู่ละลายยันเจ็บยังมันซ้ำนะ
โอ้ย คือสีไหววะ
โอ้ยลงหนีดีกว่า
เอาจับมาจับเราก็จับไปเด้อ
ที่ไหน ตัวแต่งตัวแต่งตัว
แต่งตัว ทำมันไงกับจับหน่อยก็เป็นปัญหาคือกันไหม เจ๊ผิดเนาะ ถ้าเป็นพอดีพอดีแล้วจะไม่เท่าไหร่แต่หำใหญ่กับจับหน่อยหนีบแล้วผู้ได้เนาะหนีบอันตราย ตัวนี้สั่งต้องสั่งเป็นฟองน้ำขอบ มันถึงจะเป็นมาตรฐาน แฟบพิฆาต จ๋า คือบอกภาคนี้เห็นป่ะ ภาคกัน ใครอยู่ดอกวันนี้มาภาคน้ำในอยู่ดอกผมว่ากับพี่นายนั่นแหละ <laughs> โอ้ย มีสิ่งไหมมีแต่บาลผู้ใหญ่ มาไกลไปเลยเมื่อพันเดียวนี่บ่ที่พ่อน้ำมันอยู่บ่เมืองจันทน์นี่มาพันหนึ่งนี่ ทีมงานแฟมพิฆาต แต่ว่าสอแสงรามอีกแล้วมาแล้วเสียงพา สอแสงรามสอแสงรามทีมงาน รวดเร็วรวดเร็วด้วย จะจบอย่างไรจบได้เอาเสียง ทีมงานจากสระใจ จบยกที่หนึ่ง แก่นสยามแก่นสยาม สอแสงราม มีปัญหามาเนี่ย อีกแล้ว ตีไปมาเนี่ยมันหนวดป่ะ มันใส่กระจับไปยัง พอขึ้นมา อะไร โอ้ ลูกพี่มาจ้าเถื่อ โอ้ โอ้ย ลาชันเพชรแจมแต่ว่าเบิ่งรายการมวยเจ้าจะให้ว่ามือใดนี่บ่มีวันที่ไหม มันประกาศบ่ได้ได้สิว่ามืออื่นกับบ่แม่นเด้ จักสิว่ามือใดนี่
เราเอาใบปลิวมาให้บ่มีวันที่ครับ
บ่มีวันที่ว่าต่อยมือใดเนาะ
ทาเมืองร้อยเศร้าเนี่ยเห็นตัวเลขอยู่
ผู้ใหญ่บอกเบิ่งไงว่าเนี่ยมันมีวันที่บ่เบิ่งใส่กันเนี่ยเดี๋ยวสิว่าตัวอีกเลย ยกที่สองครับถึงไม่ถึงสามยกเสียบ ฟัน ฟันแทง แต่ ปั๊บปั๊บปั๊บมาดาบกัดด้วยเฮ้ยมาดาบกัดฟันสอยดาวเลย
เอาถอนหายใจแล้วไม่พอไปออกอาวุธบ่อยแล้วก็เหนื่อยครับ นี่แหละสาเหตุเวลาซ้อมไม่ซ้อมครับ
แจ็คแจ็ค ตึ้งตึ้ง ศอกหน้าศอกหลังก็เป็นบาดเจ็บนี่โอ้ น้ำกระท่อมหมดได้ไหนป่านน้ำกระท่อมหมดเนี่ย
หรือว่ามันไปเล่นว่าว ซ้อมเสร็จไปเล่นว่าวครับมีลมอาจจะมีลม
โอ้ย
ดูหน้ามันซีดๆ ไปแข้งไป
นี่
โอเอ็นไปกับแข้งแล้วตอนนี้
อะไร
ขวา วันนี้กองเชียร์สาวๆก็มาอย่าทำให้อายกับสาวๆเพชรวิมลสั่งแล้ว เวลาให้วิ่งไม่วิ่งครับขี่รถออกกำลังกายครับ เรียบร้อยครับสบายใจรอดไปแล้ว
โอ้ ครับอาจารย์สมเกียรติแม่มาจะปลาไหนอีกเมื่อเจ้า โอ้ยมึงจะส่งผมกับมาแห้งย้อนหน่อยได้ มาใกล้ๆกันกับผู้ใหญ่ยงไหมนี่ นะพี่อาจารย์สมเกียรติ เดินทางมาถึง คู่มวยคู่ที่ 14 นักชกมุมแดงแพทพิฆาตพันดักรัตนบุรี
แล้วก็นักชกฝั่งมุมน้ำเงินครับแก่นสยามสอแสงราม
บอกว่าถ้าแพ้บ่เอาจักบาท มาแก่นสยามมา โอ้ย ฝนติดตกบนนอกหมดเนี่ย อันนี้มาแนวเสิร์ฟ โอ้ เอาขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเค โอ้ จะกินยามไหนเอง เสียสนนั่นมาเสียมา